อันนี้สอนเทคนิค พอพี่เตะไปอ่ะเข้าที่ลำตัวเตะขวาไปใหญ่เป็นคนมวยกัดขวาใช่ไหมใหญ่ตั้งการ์ดก่อน พี่เตะไปคราวนี้ใหญ่ใหญ่รับรับด้วยข้างนี้
ครับพี่
แล้วใหญ่ก็ต่อยสวนสาธิตก่อนใหญ่เตะมาก่อนอ่ะเตะมาชึบอึ้ง อ่ะมุมนี้หน่อย
ครับ
อันนี้พี่ก้าวมาปึ๊บอึ้ง ใหญ่ขอมุมนี้ทีนึง ชึบอึ้งอ่า
โอเคครับพี่
เทคนิคอันนี้ ใช้แขนเนี่ยมาคล้องมาคล้องจับขาเขาอ่ะเดี๋ยวขอมุมนี้หน่อยอ่ะใหญ่ใหญ่เตะมาหน่อย แต่มันจะมีจุด detail อยู่เหมือนกันนะคือถ้าเกิดสมมติว่าเรารับเลยเงี้ยอ่ะสมมติเตะมาเรารับเลยปุ๊บมามันเข้าชายโครงเงี้ยเจ็บไงแต่ว่าถ้าเรา บิดหน่อยนึงเงี้ยให้มันเข้าตรงช่วงหลังอะหลังเรามันจะแข็งแรงกว่าฉี่ข้างชายโครงเยอะไง บิดหน่อยนึงอ่ะลองเตะมาก่อน บิดหน่อยนึงปุ๊บ อันนี้มันจะเข้ามาเป็นช่วงหลัง
ครับ
เราก็จะรับมันได้ดีขึ้นแล้วอีกจุดหนึ่งก็คือให้เราก้าวไปด้วยนิดนึงอ่ะ มันทำให้มันผ่อนแรงลงมาอีกนิดนึงด้วย
คือก็ทางขวาไปนั่นใช่ไหม
อ่า ก้าวเราก็บิดจับพร้อมกันอ่าลองเตะมาใหม่ ปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยล็อกเข้าไว้อันนี้บัตรเนี้ยรอละเด้งฝ่ายปึ้ง มาเดี๋ยวคราวนี้ลองช้าๆอีกทีเดี๋ยวพี่ทำให้ดูก่อน ชึบปุ้ง เตะให้เร็วขึ้นมาหน่อย ปึ้งปุ้งอย่างนี้นะอ่ะเดี๋ยวพี่ลองทำใหญ่ช้าๆเดี๋ยวใหญ่ลองทำดูทีละ step ดูก่อนนะ ช้าปึ้งอ่า ใหม่เดี๋ยวขอช้ากว่านี้หน่อยนะ
ครับ
ปั้ง อ่า ช้าปั้ง อ่า